แล้วก็ดันขึ้นไปนะครับ ก็แบบนี้นะครับ ก็สามารถหลุดได้แล้ว ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะแกะเชือกออก แล้วก็หมุนออกมาได้เลย วิธีนี้ก็ดีนะครับ สุดยอดสุดยอด ใช้งานได้ด้วย คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ งานช่างง่ายๆ ใช้ในบ้าน สวัสดีครับท่านผู้ชม